สวัสดีครับทุกคนวันนี้บ่าวต้น เป็น พ่อครัวอีกแล้วทุกคนวันนี้เพื่อน
ค่อยอดหัวที่ไปตู้ที่
มา ทานข้าวด้วยกันที่ห้องครับทุกคนวันนี้บ่าวต้นเมนูนำเสนอทุกคนบ่าวต้นจะคั่วหนูนาครับ
เนี่ยเป็นแบบนี้ได้เป็นหมื่นเลยเนี่ยตาม
คั่วหนูนา ใส่
มันเนี่ยเปาะเปาะไปสินะ
ใส่หวายแล้วก็ผักก้านจองใบมะระขี้นก
พอแล้วไปท่ายภาษาไปท่ายถนนว่า
ทุกคน อ่ะ
ฮอตพัน แต่ปอกปอกกันได้
เห็นไหมตำคก
ประกันห้าพันอ่ะทำปอกปอกนะ
กล้องเห็นไหมตำคก ทุกคน อันนี้คืออาหารเที่ยงนะทุกคนอาหารเที่ยง
เอานี้กันดู
คือหนูเนี่ย เรามีน้องคนหนึ่งไปยโสบ่าวต้นก็เลยสั่งเขาซื้อมาจากยโส ทุกคน หนูยโสธร
ไป
มาทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับทุกคนวันที่อาทิตย์วันที่สามสิบพฤศจิกาครับ
นั่นวายบ่ วาย
บางคนจะอาจจะยังไม่รู้เนาะหวายคืออะไรคนกรุงเทพอาจจะไม่รู้หวายมันจะมีรสชาติขมเหมือนบากุเตทุกคนบากุเต
เนี่ยว่าปกติ กูเรา
บากุเตนี่โอ้มันแพงนะกว่าจะได้กินนี่ไม่ธรรมดานะบากุเตเนี่ยแพงนะแต่ว่าคนอ่าเท่าแก่บอกต้นว่า
ไม่ยังกันปกติ
ยาบอกว่า
มันก็เหมือนรสชาติเหมือนหวายบ้านเรานี่แหละทุกคนเหมือนหวายนี่แหละ เนาะ
มีอยู่อยู่อาจารย์มัน
นี่ยังหาร้อยกว่า มีคนเบิ่ง
โอเคตัว
บ่คือ
เคยตีละสามร้อยสามชั่วโมงชั่วโมงละร้อย
เป็นสามร้อย มันขึ้นมาได้เลย
วันนี้ก็มีเพื่อนหลายคนมาบ่าวยอด
สี่ร้อย
ต้องอะไรกี่ร้อย
บ่าวแจ๊บบ่าวโบ้บ่าวตู่แล้วก็
เออ
แฟนบ่าวแจ๊บน้องออมครับผม
ไม่ยังไป
นี่ครับทุกคนเนาะเพื่อนมาต้นมาวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ส่งท้ายปี ส่งท้ายปี
สวัสดีครับ
รอบที่แล้วว่าจะส่งท้ายรอบนี้ส่งใหม่
บ่าวตู่ครับ
วันนี้มากินขวหนูเด้อ
บ่าวยอดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเกาะกระแสอาจารย์แจ๊บไปวันนี้
ขอจะ ขอจะกำลัง ทำคลิปอยู่
น้องมด เราถุง
ครับทุกคน การทำโคนของหัวต้นเนาะ
อะไรที่อะไรจะเป็นเดือนอาจารย์โอเคนะ
มานี่ดิมา
เป็นนะ
เดี๋ยวมาดูแล้วเนาะมันเดือนเดียว
ต้องคั่วพริกก่อนครับทุกคนคั่วพริกให้หอมนิดนึงเนาะ
เอ่อสองล้านสองล้านวิว
ทีนี้เราก็
ในเงินก้อนแรก
เอาหนูนาลง นี่ครับทุกคน หนูนา
เงินก้อนแรกอ่ะ
อาจจะชุดนิดนึงนะ
ต้องให้เราจานต้อง มันก็จะได้เราไม่ทำใช่ไหม
หนูลงให้หอมก่อน
สามเดือน
ประมาณนั้น
สามเดือนเงียบ
คน
ทำติ๊กต็อกแล้ว สามติ๊กต็อกนอแล้ว แต่ว่า
จากคั่วสุกเราก็ใส่น้ำครับทุกคน มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ รอให้เปื่อยอีกนิดนึงนิดนึงเนาะปรุงรสแล้วครับปรุงรสก็ มีปลาร้าเกลือ ผงชูรสทุกคนเนาะ
ของพี่
เครื่องเคียงก็มีตะไคร้
เขา
ข่า
กว่าเขาเยี่ยม
ลูก
ครับ นี่
บอกว่าคือต้ม
มาครับพี่น้องมากินด้วยกันครับวันอาทิตย์ครับทุกคนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ
มั่นใจ
ว่าจะสับสับชิ้นเล็กๆบโบบอกว่าบโบชอบชิ้นใหญ่เนาะก็ตามใจเพื่อนทุกคนเพื่อนชอบแบบไหนจัดให้
เบอร์เบอร์ให้เบอร์ให้
นั่นเขาที่เขา
พี่น้องอันนี้ก็คือผักจะใส่ครับผักจะใส่หม้อก็ ว้าวทุกคน เนาะ ให้บาโบชิมแล้วว่า อร่อยพอดีแต่ว่าผักยังไม่ได้ลงทุกคนนี่ผัก
เปิดสามไม่ได้อาจารย์อะไร อาจารย์
ใส่ผักเลยครับ
วันนี้เราครบมุมตัวเราวันนี้เราเล่าไปเลย
ใส่ผักเลยครับทุกคน
โอเคแล้วเจ้าเจ้า
โอ้ยผักก้านจองครับทุกคน บางต้นเห็น
พอแล้ว
พี่น้องคนอีสานเขาใส่ผักก้านจองบางทีก็ใส่ผักสะเดาเนาะบางต้นใส่ผักก้านจองกับ ใบมะระใบมะระ แล้วก็หวายครับทุกคน มาม่ากินกับบางต้นทุกคนนี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนโอ้โห น่าอร่อยมาก
แต่งท่านไม่ช้านะ ลุงยังไม่เท้า
สาว
เช้าเย็นเลยเฮ้ย เงียบไปเลย ตั้งอยู่เลย
โอ้โหอร่อยมากทุกคน นี่แหละคือความสุขทุกคนคือความสุขเราทำงานอยู่ในประเทศไทย เราอยากกินอะไรเราก็ซื้อมา เราอยากกินอะไรเราก็ซื้อ เพราะ เพื่อนๆเราก็คบเพื่อนที่ดีเนาะเวลาเรามีอะไรกินเราก็ชวนกันมากินทุกคน อย่าไปแบบว่าอิจฉาเพื่อนเนาะเห็นเพื่อนได้ดีอย่าไปอิจฉาเพื่อน มันไม่ดีครับทุกคนสุดท้ายก็ เหมือนหมาหัวเน่า เหมือนหมาหัวเน่าไม่มีเพื่อน การเป็นเพื่อนการมีเพื่อนที่ดีมันดีอยู่แล้วทุกคนไม่เราไม่ต้องไปอิจฉาเพื่อนเพื่อนมีเพื่อนรวยเราก็ดีใจกับเพื่อน เมื่อเราตกทุกข์ได้ยากเพื่อนก็สามารถช่วยเหลือเราได้เนาะอย่าไปอิจฉาเพื่อนเห็นเพื่อนทำอาชีพเดียวกันไปอิจฉาเพื่อนเห็นเพื่อนมียอดวิวเยอะไปอิจฉาเพื่อน โอ้โหแบบนี้มัน มันไปไม่รอดทุกคนมันไปไม่รอดในชีวิตในชีวิตอ่าบนโลกใบนี้ เราต้องมีเพื่อน เราต้องมีญาติเราต้องมีพี่น้องเราต้องมี คน รัก ทุกคน เราจะมัวแต่ไปอิจฉาคนอื่นเห็นคนอื่นได้ดีเนี่ย แต่ไปอิจฉาคนอื่นสุดท้ายแล้วก็ ไม่มีอะไรอยู่คนเดียวเหมือนหมาหัวเน่า
พี่ชาย
คือบอต้นเนี่ยเออบอต้นซื้อหนูมาบอต้นก็ออกไอเดียเออชวนเพื่อนมากินคั่วหนูที่ห้องเราดีกว่าเพราะว่า อาหารแบบนี้เพื่อนๆก็คง นานๆคงจะได้กินเนาะบอต้นก็อยากให้เพื่อนกินด้วยต้นก็โทรหาเพื่อนมากินด้วยกันนี่คือความสุข ความสุขของบอต้นทุกคน นี่ทุกคนเนาะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนูทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อันนี้คือเมนูอะไรปะต้น
เมนูคั่วหนูใส่ผักก้านจอง
โอ
ใส่ใบ้มะระขี้นก
เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวนี้เนี่ย
นี่
โอ้โหนะครับนี่คือ เมนูแบบบ้านๆนะครับ แต่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ อืมนะ นี่ท่านผู้ชมเนาะก็จะอันมีไส้นะเนาะไอ้ตัวเนาะ อันนี้นี่อย่างก็เนี่ยหวายบ่
หวาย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 
หวาย โอ้
หวายอัน แม่ยายบอกแจ๊บฝากมาให้ลูกเขยลูกเขยก็เอาฝากเพื่อนต่อ นี่ครับ นี่
อันนี้
โอ้โหทุกคน
เขาพูดถึงคนไทยใช่ไหมหมอแจ๊บ
เขาพูดถึงคนไทยคนอีสาน
คนอีสาน
ใช่เขาบอกว่า
นะฮะ
อืม
ตอนแรกจะฟังก็ตกใจเขาบอกว่าคนอีสานเขาไม่ได้เกินหัวไม่ได้เขาบอกว่าคนอีสานคนชั้นต่ำต่ำจริงๆพวกมึงว่าอย่างนั้นก่อนนะแล้วก็พูดไปยาวถึงบอกว่าในสายตาของคนภาคกลางกับคนภาคใต้
นี่
ว่าอย่างนั้นว่าคนไทย
คือคือตอนนี้จะมีคนไทยที่เป็นคนอีสานเขาชมคลิปอยู่นะ
เขาก็ไม่เฮ็ดก็ได้ดอก
ฝั่งนู้นก็อัดคลิปอยู่
หมอแจ๊บ
ใช่ครับ
และเขาจะคิดยังไง
ฝั่งนี้ก็
ตอนนี้
ข้าว
คลิปนี้ค่อนข้างที่จะ
ก็ คือ
สับสนวุ่นวายนะครับนะ
ในส่วนที่
ก็จะมียูทูบเบอร์
ประเทศไทยเนาะก็จะมีภาคอีสานเหนือกลางอีสานใต้นะ
นะฮะ
ใช่ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ภาคตะวันออกนะครับก็ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีนะครับที่จะแบ่งชนชั้นวรรณะ
ไม่มีไม่มี
หมอแจ๊บ
สองสี่ห้า
นะครับแต่มีประเด็นหนึ่งนะครับที่ตอนนี้น้ำท่วมที่
นี่เราจะกินแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
ภาคใต้ ได้มีอาจจะเป็นคนเดียวนะที่เขาพูดในลักษณะว่าคนอีสานอย่ามาช่วย
ในแอบข้าวนะแอบข้าวอีกอันนึงนู้
เขายังเป็นหนี้บุญคุณ
ก็
จิบเดียวใช่ไหม
เป็นตัวบุคคลไงพอจะบอกแล้ว
เอาเอาไปดู
คือมันแต่มันรวมภาคไม่ได้หรอกแต่คือภาคของประเทศไทย
ไหน อะไรข้าวเย็น
นี่เขาจะ
เนี่ยเป็นภาคที่แบบว่าเขาแบ่งเป็นโซนเป็นภูมิภาคนั่นเอง
นี่ครับทุกคน นี่
คือเป็นเป็นบุคคลจริงมันจะแต่บอยเขมรเนี่ยคุณบอยเนี่ยเขาไม่รู้เหมือนเขาจะเหมารวมเลย
อืม
ก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนมามากินข้าวกับบ่าวต้นครับทุกคนอ่อมหนู
มันมีแนวให้ให้
เขาเด้
อร่อย
จอดอยู่บ่
อไอคลิป
อร่อยอร่อยครับ
มีแนวให้เกาะอยู่บ่
ผม
ฝั่งนู้นก็
นี่ตามใช่ไหม
ฝั่งนู้นไม่กินหนูครับทุกคนเนาะ ฝั่งนู้นไม่กินหนูแฟนบ่าวต้นกับแฟนบ่าวเจี๊ยบไม่กินหนูครับทุกคน
อุ้ยเป็นว่ะ
หนูหนูหนู หนูหนู
เขาบอกว่า
อ้อม
พูดไทยด้วยนะพูดไทยว่าหนูไม่กินหนูค่ะหนูกุยวะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้กุย
มันคุย
มันกุยวะ
นี่เพื่อนเนี่ย นี่
อืม
โอ้โห
ขามันบ่
เอาทุกคนนี่
โอ้โหกล่องคือเป็นสิวะ
คำเร็วลาเลย
อืม
แซ่บ
อืม
แซ่บผักเลยพี่น้อง
ครับหนูหนูยังก็ใหญ่อยู่
มึงกินข้าวแล้วบ่
น้ำพุก
มีแสงมาจ้ะ
กินบ่ข้าว
หนูนา
บ่ได้
ยกน้ำตัว
อืม
เจียวเลย
กระดูกแข็ง
มามามา
ลูกแข็งมันมันจีแซ่บของความเป็นสัตว์ป่า
ใช่ละขามันใช่อาจารย์ต้น
ให้แล้วขา
ถ้าจะกินถ้าจะถ่ายคลิป
เนาะ
เดี๋ยว ยังก่อน
ใช่ผมจะไม่เผามาอาจารย์ต้น
อันนี้
โอ้
แกะขี้เหล็ก
เหมาะหรือไม่บ่เพื่อนมันเสียหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาอุ่นเพื่อน
อืม
เขาเขา
เอามีมาป่านะข้างหลัง